ครับรีโมทครับติดรถ ford นะครับ สนใจสอบถามได้ครับ เดินเข้าใกล้รถรถเปิดเองครับ นี่ครับ ford นะครับ เหยียบเบรกนะครับ ขอโทษนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ ครับ สอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด หก หก สอง เจ็ด สาม สาม เก้า สี่ นะครับรีโมท push start keyless ครับ ครับ ปิดประตูนะครับ ล็อกรถครับ กระจกพับนะอ่ะต่อไปสตาร์ทด้วยรีโมทครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ รถสตาร์ทแล้วครับ ครับ วิธีเดียวกันนะครับดับเครื่องครับกดเหมือนกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ อ่ะไม่เปิดนะครับอ่ะกดเปิดครับ ครับผม สอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด หก หก สอง เจ็ด สาม สาม เก้า สี่ นะครับ รีเมทรีโมทนะครับ keyless กดปุ่มสตาร์ท